เวลาที่เมืองใหญ่อย่างหาดใหญ่ต้องเจอกับปัญหาน้ำท่วมซ้ำแล้วซ้ำเล่า เคยคิดกันไหมครับว่าทางรอดในยุคใหม่ๆ แบบนี้ อาจจะซ่อนอยู่ในภูมิปัญญาเก่าแก่ก็ได้ วันนี้เราจะมาดูกันครับว่าหลักธรรมทางพุทธศาสนา จะกลายมาเป็นเหมือนกรอบป้องกันภัยพิบัติให้กับเมืองได้ยังไง เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นจากคำกล่าวนี้เลยครับ เป็นคำกล่าวที่ทรงพลังมากของหลวงปู่ศิลา ซึ่งฟังเผินๆแล้วก็อาจจะดูเหมือนคำทำนายวันสิ้นโลกที่น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะครับ แต่เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเราลองมองให้ลึกลงไปอีกนิดนึงล่ะครับ นี่เป็นแค่คำทำนายจริง ๆ เหรอ หรือว่ามันอาจจะเป็นบทเรียนที่ลึกซึ้งกว่านั้น เป็นบทเรียนที่สอนให้เราเตรียมตัวรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตกันแน่ ทีนี้เพื่อให้เข้าใจภาพรวมทั้งหมดนะครับ เราต้องย้อนกลับไปดูที่ต้นตอของปัญหากันก่อนเลย นั่นก็คือสภาพความเป็นจริงของเมืองหาดใหญ่ครับ คือต้องบอกว่าหาดใหญ่เนี่ยไม่ใช่แค่เจอน้ำท่วมธรรมดานะครับ แต่มันเหมือนการต่อสู้กับภัยธรรมชาติที่มาแบบไม่หยุดหย่อนเลย ทั้งมรสุม พายุ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศที่นับวันยิ่งรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ มันเลยทำให้เห็นชัดเลยครับว่า แค่ทางออกทางวิศวกรรม อย่างการสร้างเขื่อนหรือกำแพงเนี่ยอาจจะไม่พอแล้ว พวกเขาต้องการกรอบป้องกันอีกชั้นหนึ่งที่อาจจะมองไม่เห็น แต่แข็งแกร่งกว่านั้นมาก และกรอบป้องกันที่ว่าเนี่ยแหละครับ ที่ทำให้เราต้องกลับไปดูคำเตือนของหลวงปู่อีกครั้ง แต่ว่าคราวนี้เราจะลองมองในมุมที่ต่างออกไปจากเดิมโดยสิ้นเชิงเลย ลองมองแบบนี้ดูนะครับ แทนที่เราจะมองว่าเป็นคำทำนายล่วงหน้า ลองมองว่ามันคือการสื่อสารความเสี่ยงรูปแบบหนึ่ง เป็นกลยุทธ์ที่ใช้หลักคำสอนทางจิตวิญญาณ เพื่อกระตุ้นให้ผู้คนตื่นตัว ตระหนักถึงความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้น แล้วก็สร้างความพร้อมทางใจ เพื่อรับมือกับภัยพิบัตินั่นเองครับ เอาละครับ ได้เวลามาเปิดกล่องเครื่องมือทางใจกันแล้ว ว่าในหลักธรรมทางพุทธศาสนาเนี่ยมีเครื่องมืออะไรบ้างที่มอบให้เราเพื่อใช้ต่อสู้กับวิกฤตต่างๆ อย่างแรกเลยคืออนิจจัง หรือหลักของความไม่เที่ยงครับ นี่คือแนวคิดพื้นฐานที่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ล้วนมีการเปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไรคงอยู่ตลอดไป พอถึงเวลาที่เกิดน้ำท่วมจริง ๆ การเข้าใจหลักข้อนี้จะช่วยให้ผู้คนยอมรับความสูญเสียทางวัตถุได้ง่ายขึ้น ซึ่งมันช่วยลดความทุกข์ทางใจไปได้เยอะเลย ต่อมาคือสติครับ หรือการมีสติรู้ตัวอยู่ตลอดเวลา ในภาวะวิกฤตเนี่ย สติเปรียบเสมือนยาถอนพิษของความตื่นตระหนกเลยนะครับ มันช่วยให้เราคิดได้อย่างรอบคอบ ตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญได้ดีขึ้น อย่างเช่น การอพยพตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ ซึ่งเป็นการรักษาชีวิตทั้งของตัวเองและคนรอบข้าง แล้วจากนั้นก็คือศรัทธา โดยเฉพาะความเชื่อมั่นในพระรัตนตรัย สิ่งนี้จะช่วยสร้างแกนหลักที่มั่นคงขึ้นมาในใจเราได้ครับ ที่เราเห็นได้ชัดๆเลยก็คือเวลาที่คนในชุมชนมารวมตัวกันสวดมนต์นะครับ มันไม่ใช่แค่การสวดอ้อนวอนนะ แต่มันเป็นเครื่องมือทางจิตวิทยาที่ช่วยลดความกลัว แล้วก็สร้างความรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกันได้อย่างทรงพลังเลยทีเดียว ตรงนี้น่าสนใจมากเลยนะครับ คือพอเราไปดูในคัมภีร์โบราณเนี่ย จะเห็นว่ามุมมองต่อภัยพิบัติธรรมชาติมันทันสมัยแบบไม่น่าเชื่อเลย เขาไม่ได้มองว่ามันการลงโทษจากเบื้องบนนะครับ แต่มองว่ามันเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องปกติของโลกใบนี้อยู่แล้ว โอเค พอเรามีเครื่องมือครบแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าเครื่องมือพวกนี้ถูกเอามาประกอบร่างเป็นแผนปฏิบัติการ 3 ขั้นตอน เพื่อรับมือกับภัยพิบัติอย่างเป็นระบบได้ยังไงบ้าง สไลด์นี้สรุปภาพรวมได้ดีมากๆเลยครับ จะเห็นเลยว่าหลักธรรมแต่ละข้อเนี่ยถูกนำไปใช้ในช่วงต่างๆ ของวิกฤตยังไง ตั้งแต่การป้องกันที่ใช้หลักอนิจจังมาสร้างความตระหนักรู้ ไปจนถึงการรับมือที่ใช้สติเข้ามาช่วยลดความตื่นตระหนก และสุดท้ายคือการฟื้นฟู ที่ใช้การปล่อยวางมาช่วยบรรเทาความเศร้าหลังภัยพิบัติผ่านพ้นไป และทั้งหมดนี้ไม่ใช่แค่ทฤษฎีนะครับ ที่หาดใหญ่เนี่ยเราเห็นภาพเหล่านี้เกิดขึ้นจริงเลย วัดกลายเป็นศูนย์พักพิงให้กับชุมชน เสียงสวดมนต์ช่วยเยียวยาจิตใจได้จริง ๆ หลักของความเมตตากรุณาผลักดันให้คนออกมาช่วยเหลือกัน แล้วการใช้ชีวิตที่เรียบง่ายก็ช่วยลดความเปราะบางต่อความสูญเสียได้โดยอัตโนมัติ และสิ่งทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ยครับ พอเอามารวมกัน มันก็กลายเป็นสินทรัพย์ที่ล้ำค่ามากๆสำหรับความอยู่รอดของชุมชนในระยะยาว สิ่งนี้แหละครับที่เรียกว่าทุนทางจิตวิญญาณ มันอาจจะฟังดูเป็นนามธรรมนิดนึงนะ แต่จริงๆ แล้วมันคือทรัพยากรทางใจและจิตวิญญาณของชุมชนโดยรวม เป็นสิ่งที่สร้างความเข้มแข็ง ยึดเหนี่ยวผู้คนไว้ด้วยกัน และเป็นรากฐานที่สำคัญมากๆ ที่จะทำให้ชุมชนฟื้นตัวกลับมาได้อย่างยั่งยืนหลังจากวิกฤตผ่านไป ดังนั้นบทสรุปของเรื่องนี้ก็คือ ในบริบทของหาดใหญ่ พุทธธรรมไม่ใช่แค่เรื่องของความเชื่อหรือศาสนาอีกต่อไป แต่มันกลายเป็นเหมือนคู่มือการเอาตัวรอดที่ใช้ได้ผลจริง และผ่านการพิสูจน์มาแล้วด้วย เรื่องราวของหาดใหญ่เนี่ยก็เลยทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราทุกคนได้คิดตามนะครับว่า ในยุคที่โลกเราเต็มไปด้วยวิกฤตแบบนี้ อะไรล่ะ คือทุนทางจิตวิญญาณของชุมชนเราเอง อะไรคือแก่นความเชื่อหรือพลังจากข้างในที่เราจะสามารถหยิบมาใช้เพื่อสร้างกรอบป้องกัน และเผชิญหน้ากับความท้าทายต่างๆ ที่รอเราอยู่ในอนาคตได้